คุณโถผู้สาว
อะไรกันคะเนี่ย
นี่สีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
แล้วก็สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
แล้วอันนี้สีอะไรคะ
ชมพูค่
สีชมพูค่ะ
มันเป็นสีของ
ะ
Spring Summer สองพันสิบเก้า
อ๋อ
อ๋อเนาะ
แสดงว่าวันนี้พี่หน่อยจะมาในธีม Spring Summer สองพันสิบเก้า
อืม
หมุนตัวเออ
ฮึ กระโปรงบานแฉ่ง
Full turn
full turn slow turn ไหมคะ
เออ
ก็ต้อง slow turn นิด นึง
slow turn ค่ะ
โอ้ยทำไม่ได้อะ
มาค่ะเราตามมาดูสีสัน
มาค่ะ
สวยอ่ะ
สดใสกันค่ะ
เห็นไหม
สี Pantone ตอนนี้ถ้าภาษาอังกฤษก็
ที่แซลมอนนั่นแหละ
สี coral ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสีที่ขับผิว
ไป ไป
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อันนั้นไล่ขับอย่างนี้ขับผิวอย่าง
พี่หน่อย
ค่ะ
นี้
อาบะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่สีเดียว
มา
เพราะว่าสี Pantone มาให้หลายสีมาก
ถูก
ซึ่งก็เรียกว่าเป็นสีประดิษฐ์
เช่น
เขียวอมเหลืองมันจะเป็นเขียวเหลืองเหมือนหน้ามืดเลย
อ่า
ที่มี
ค่ะพี่ เหมือนช้อปปิ้งจะแบบหน้ามืดเลยว่าม่วงๆเขียวๆ
คล้ายกระโปรงพี่หน่อยนะคะ
ใช
เป็นเหลือง่แบบนี้ เขียวแบบโน้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
นี่เลือก่เขาแต่งตัวให้ดูสิ
ใช่ไหมคะ
เออ
ชีวิตประจำวันพี่ใส่แบบเนี้ย
เขาเลือกแล้ว ให้โทนนิดนึง
ไหนพี่หน่อยก็บอกว่าเลือกแล้วเพราะฉะนั้น
อืม เลือกอีก
เลือกอีกหน่อยค่ะ ใช่เลยตอบโจทย์ เป็นสี Pantone ประจำปี เพราะฉะนั้น
multicolor
อัพเลยอยากให้พี่หน่อยเป็นมีทุกสีในปีนี้
ไม่ติดสวย
สวย เรามาลองชุดนี้กัน
ลองดูเนาะ
อ่ะอ่ะ
ใครว่าคนผิวคล้ำอ่ะเนาะจะใส่สีนี้ไม่ได้
จะใส่ไม่ได้ ใครว่าใครใคร
ผิวขำสิใช้อะไร
ชุดนี้ค่ะ ใส่พี่หน่อยเลยค่
อ๋อ
เอ็มจริงเหรอ
ะ S มากับพี่หน่อยทั้งทีจะจบแค่ชุดไม่ได
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้
้เรายังมีเครื่องประดับต่างๆ
้
นานาให้พี่หน่อยด้วย
ถูก มันไม่จบง่ายๆอ่ะ ไม่งั้นจะรู้สึกแบบร้อนอ่ะ
ใช่สโลว์ไม่จบ
ลูกแรกคือแบบนี้นะคะ
ลุคแรกคือการรวมทุกสีเปล่าหนึ่งใบเพิ่มความ colorful
นี่ไงดูเป็นแบบปะการัง
อันนี้นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อ่ะ
นึกว่าสร้อูย
ตอนห มีผ้าไหมคะผ้าเช็ดหน้า
ต่างหูสวย
สวยมาก
เอาสิ่งนี้ได้ไหม
ใช่ได้เลยค่ะพี่
เออ
เป็นธีมแม่สี
อืม
ใครที่กำลังมองหาสี Pantone เพื่ออัปเดตแฟชั่นปี สองพันสิบเก้านี่ก็ได้ที่ร้านนี้
ค่ะ ถูก Closet นะคะ
ที่โคลเซ็ตนะคะ ไปค่ะเราไปอีกร้านนึงกันดีกว่า ไปไปขอบคุณนะคะ
ไปไหนต่อเร็ว
เดี๋ยวจะพาไปอีกที่ร้านหนึ่งที่วันเดอร์รูมค่ะพี่หน่อย เรายังคุมโทน Spring Summer สองพันสิบเก้า กันอยู่ครับพี่หน่อย
โอเคป่ะ รู้เรื่อง
ไปค่ะพี่หน่อย ที่ The Wonder Room
อือฮะ
ซึ่งเราก็จะมีตรงนั้นที่เป็นโทนสีเรามาดูกันก่อน
อุ้ยตายแล้วตายแล้วพี่เจอคู่แล้วนางเป็นคู่ของพี
เจอคู่แล้ว ใช่
่
คู่ของพี่หน่อย ปกติพี่หน่อยชอบสีอะไรคะ ถ้าใน Pantone ของเราที่เราคุยกัน
สีส้ม สีเขียวสีเหลือง
ใช่ไหม ผิวพี่หน่อยใส่ได้หลายสี
คือถึงใส่ไม่ได้พี่ก็ใส่
แต่ว่าพี่หน่อยเพิ่งมาใส่สีสันเพราะว่าพี่เคนเนี่ยบอกให้ใส่จริงไหมคะ
เขาบอกว่ามันมันไม่สดใสอ่ะ
โอ
อื้ ม
หลังจากนั้นเลยติด
เชื่อง่ายเลย
เป็นคนเชื่อคนง่าย
อะไรจริงก็ยังได้
ค่ะ
ลายพริ้นยังได้อยู่นะ
ครับเนี่ย อุ๊ยตายแล้วหนูชอบชุดนี้จัง หนูอยากใส่ชุดเนี้ยไปงาน
บอกพี่ด้วยนะไปงานไหน
งานอะไรตอนเช้า
พี่จะไม่ไป
ไปวันไหน ถูก <laughs> โอ้ยนางมีสีสันให้เลือกเยอะแยะไปหมดอ่ะ
ใช่เรามีใส่เรื่องเยอะพี่เครื่องปอดอ
เครื่องประดอนางก็มีหลายสี
ถามว่าแน่นไหมตอบเลยมาเนี่ย แน่นแน่น
แน่นเอาเทอร์เบิร์น
มานะคะ
เทอร์เบินี
ก็ม โอ้โห
อุ้ย
หัวสูงนะ
พี่คะพี่คะกล้องทางนู้นค่ะหนึ่งสองสาม
ฮะ
stand close ให้พี่หน่อยใส่วันไหนบอกอัพอัพจะมาเป็นเพื่อนพี่หน่อยโดยใส่ชุดนั้นมา
พวงมาลัยก็มาค่ะ
อัพ
พี่หน่อยคะ
เราต้องลองค่ะใช่ไหมคะการแต่งตัวเป็นเรื่องของการลองผิดลองถูก
ใช่ค่ะ ใช่ไม่สวยก็ถอดออก
อืม
แล้วทำไมต้องมาลองที่พี่
ถ้าสวยก็ใส่กับ อ่า
เราคิดว่าข้างเดียวกำลังดี
แต่จริงๆอ่ะใส่ข้างเดียวกำลังดีนะ
ใช่อืม
รอรอ
พอได้ใส่สองอันก็ไม่ได้พี่ต้องเห็นต้องเห็น
เคนบอกแล้วว่ารำแก้บนอยู่ๆเราก็มารำกันในเวลา
ก็บอกแล้วอย่าเล่น ด
ใครจะว่าวินเทจไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในอยู่ใน
ี
Pantone ได้
ได้หมดค่ะ
ได้หมดจ้ะอยู่ที่สี
ได้หมด แต่ว่า
ดูติดใจกับสิ่งนี้แหละ
ดูดิจากสิ่งนี้
ไม่ลองให้เห็น
นี
นี่่
ก็สีชนสีและลายชนลายเข้าไปอีก
ใช่ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดการใส่ลายคือถ้าจะชนแล้วอะชนให้สุด
ก็เอาให้สุด
กระโปรงตัวนี้พี่เราลองเปลี่ยนกระโปรงได้ไหมครับ
ได้สิ ได้สิ
เนาะเนาะเนาะจริงๆกระโปรงอะเรายัง
ได้
match กับเสื้อยืดปกติก็ยังได้มันก็
อืม
ใช่กระโปรง
ใช่
อ่ะไปลองไป
ทรงดินโซ่
ไปลองไปลอง
ลอง
ดินโซ่
ไปลองกันจริงๆว่าจริงแล้วอ่ะดีไซน์ของกระโปรงมีผลมากเลยนะเราแอบชอบตรงนี้เลื่อนขึ้นตึ๊ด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 
ขอโทษนะคะ
นางก็ทำให้มันดูมี shape ขึ้น
ถ้าโพสก็มา
ขยงอีกแล้วฮะ
แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดมาพร้อมกับ
มีกระเป๋าเข้าไปอีก
กระเป๋าสิ่งนี้
ตอนนี้เราเหมือนกำลังแบบเล่นตุ๊กตากระดาษแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วเราจับพี่หน่อยแต่งตัวคือ
เออสนุกจังเลยอะ
พี่เป็นตุ๊กตาสินะ
อืมสีสันสดัใสอ่ะ
น่าร ก ทำไมว่าสีสันจะเข้ากับชีวิตประจำวันไม่ได้ spring summer มันคือความสนุกถูกไหมคะ
อือหือ
ถ้าเรามัวแต่กลัวไม่กล้าสีชนสีสีชนสีแล้วไปให้สุดเพราะจริงๆแล้วสี
อืม
Pantone ที่เขามีมาให้เนี่ยเขา match คู่สีมาหมดแล้วมันสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยโดยอัตโนมัติ
อยู่ที่ว่ากล้าหรือเปล่า
กล้าหรือไม่กล้าใช่
ดูพี่เป็นตัวอย่างสิ อยู่ๆมันก็หยิบอะไรมาให้ใส่ก็ไม่รู้ ชอบสีไหนก็จงเลือกจบ
สีนี้ แต่ถ้าคิดว่าเลือกไม่ได้
ใส่
ใส่
สีลง
มันทุกสีเลย
ให้หมดใช่อย่างเมื่อกี้อันแรกใส่ทุกสีเขาเรียกว่าตีมแม่สีก็สวยอยู่ดี
ถูกถูก
และอีกอย่างร้านแบรนด์ดีไซเนอร์ค่ะ
อืมเขาก็คิดให้แล้วอ๋อ
เขาออกแบบสีมาให้แล้วเพราะฉะนั้น
ใส่ได
เตรียมเงินมาเยอะๆ
้
แล้วก็ spend ไป ปั๊บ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 
มีเท่าไหร่ก็หมด
ใช่เลยก็หมด ไปค่ะ ไปต่อไหนๆแล้วก็มาทั้งตัวแล้วแล้วมีอยากมีรองเท้าด้วยพี่หน่อย เอาอย่างนี้แล้วกัน จริง ๆแล้วอ่ะทริคง่าย
เนาะมีเฉดของชมพูอยู่
ๆเวลาอย่างถ้าคิดไม่ออกพยายามในตัวมีแค่สามสีให้มันสีโทนใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
อืม
เปลี่ยนไหมฮะ
อันก็เป็นน่ารัก ชอบอันเนี้ย
ได้เลยพี่
โอ เอ็ม จี
Snow White
อ๋อมีคิส
โอ เอ็ม จี
ก็ออกเสียงแบบแบ๊วๆคือ oh my god
ใจและสงสัย
พี่หน่อยค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆ
ไหนๆก็ไหนๆละโอ
Snow White Curious ดูดีอ่ะ
เอ็ม จี ใช่ เห็นไหมบอกแล้วว่า
โอ้
คือการมาให้สุดอ่ะ มันต้องสุด เขาเรียกว่า color block
มันระบอก
เออ
ใช่
เลิศ
สี color block ไหนๆก็จะแต่งตัวมาให้สุดละ ไปให้สุด
อืม
ไปให้สุด
และอยู่ที่เคาน์เตอร์
จ่ายเงินค่ะ
ฝากเรื่องสีสันสุดท้ายไว้นิดนึง ก็คือใครที่แต่งตัวไม่เป็นแต่อยากสนุกในช่วง Spring Summer สองพันสิบเก้า
อืม
นะคะอัพแนะนำว่าคุณเลือกในตัว อย่าให้เกิน
อืม
สาม สีคุณจะมาเขียวแดงเหลืองส้มฟ้าอะไรก็ช่างเอาสีที่ชอบ
อืม อืม
ทั้งตัวมีแค่ สาม สี ยังไงก็รอดล้านเปอร์เซ็นต์ไป
อืม อืม
ไปเถอะค่ะไปจ่ายตังค์ก่อนค่ะ
จ่ายตังค์ก่อนนะคะ
ถ้าเกินสามสีเนี่ยเอาผ้ามา
คือแต่งตัวเป็นแล้ว
เอาผ้ามาผูกใช่
ผูก
แล้วก็จะพาไปอยู่ตรงเสาหลักเมือง <laughs> ลืมบอกไปค่ะ ถ้าไม่ชัวร์ภาวนาว่าขอให้รอดค่ะ
ให้รอด
และสนุกการแต่งตัวนะคะ
อธิษฐานในใจนะคะ ขอให้
ที่ฐานในใจ
ขอ
รอด
นะคะ
ให้รอด